Inhale my dong enragement, child.
สวัสดีครับพบกับผมใน Ice Gamer Toy Zaa เราไปอยู่ในเกม Five Nights at Candy's ทู ก็มาต่อในคืนที่เจ็ดนั่นเอง ก็เดี๋ยว animatronic ค่อยเช็คกันทีหลังนะครับ โอเค จะผ่านหรือไม่แล้วก็เช็คกันดู อืม อ้าว บักแดกอีกแล้ว โอ้ย สวยสวย โอเค กันนะ สุดยอดเลยบักเนี่ย ได้ละแล้วก็ตาย เออ อือฮึ อือหือ โอเค อือฮึ คินดี้แก้ว ตายห่าเลยมึงเลย อะไรของมันเนี่ย อือฮึ โอเค อือฮึ บ่ายห้าแล้วห้าโมงแล้ว โอเค อืมอืม อือฮึ ผ่านแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอเค Factory Burnet to be garage โอ้ โอเค เจ็ดโมง เอ้ย เที่ยง เจ็ด พี เอ็ม ก็ทุ่มหนึ่งไง แล้วก็แปดโมงเช้า โอเค โอ้ผ่านละ ผมต่อรองให้ให้ให้ใช้แค่กล้องเดียวพอ เพราะเราไม่ต้องไปยากยุ่งยากอะไรมากมาย ใช้แค่กล้องเดียว เอาดิ ต่อกล้องเดียวเลยนะเนี่ย โอเค ซึ่งผมใช้ริวจิตสัมผัสเอา ทุย ใช้จิตสัมผัสเอา โอเค ก็โอเค New Candy เอ้ย New Candy New Candy Withered New Cindy Kindy New Candy Withered ก็สภาพโทรมลงไปหน่อย แบงค์ Withered Chester Withered เพนกวิน Withered The Rat Rat นี่ก็ โอเค The Cat ก็เหลืออีกสอง โอเค ตัวตัวใหม่ jump scare โอเค เมื่อกี้เพิ่งโดนกันไปใช่ไหม แบงค์ เมื่อกี้เพิ่งโดนแบงค์ด้วย เชสเตอร์ The Rat The Cat ก็โอเค เหลือ Nightmare โอ้ โอ้โอ้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาต่อดีกว่าครับ โอเค โอเคครับสำหรับ part ที่เจ็ดก็จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราต้องต่อ part สุดท้ายแล้ว ซึ่งก็จบไวนะภาคสอง จบไวกว่าภาคแรกอีก ภาคแรกผมเล่นตั้งนาน จบ ภาคสองแป๊บเดียวแหละ เราบอกว่าจะไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะ แต่เราไม่ได้รีบจริงๆ ไม่ได้รีบเหมือนคนอื่นเขา โอเคก็จบเท่านี้ครับ ก็ คนไทยเล่นนะ คนไทยผมเห็นคนไทยไม่กี่คนหรอกเล่น โอเคก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย